สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปุ๊กก็มาจัดชุดเซตนะคะ เป็น อี พี ที่สามร้อยสี่สิบหกหรือสามสี่หกนะคะ โปรวันนี้ก็จะเป็นสี่กระถางนะคะ สี่แถมหนึ่งราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมส่งนะคะ ตัวแถมก็จะเป็นตัวนี้ปุ๋ยละลายช้าหรือออสโมโคสนั่นเองนะคะ นี่นะคะ สี่แถมหนึ่งไม้จะอยู่ในกระถางสี่นิ้วทั้งหมดนะคะ เป็นไม้มีชื่อทั้งหมดเลยนะคะ ปูลงคลิปวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้วันที่สามสิบพฤศจิกายนนะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือ add ไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือ เข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ โทรมาสั่งซื้อก็แจ้ง อี พี เนาะ อี พี ที่สามร้อยสี่สิบหกหรือสามสี่หกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่ละเซตกันเนาะ เซตที่หนึ่งนะคะ กระถางที่หนึ่งตัวนี้จะเป็นทวาทศมาศเป็นไม้กัดสีนะคะ ตัวเต็มที่ก็จะกัดมีสีชมพูออกมานะคะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มกัดสวยแล้วนะคะ ทวาทศมาศกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองหงส์ดรุณนะคะ ก็เริ่มกัดสีมาแล้วเหมือนกัน เป็นไม้กัดสีนะคะ นี่นะคะ สวยไม้ตัวนี้ กระถางที่สามจะเป็นองคตถือสารเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ ก็มีใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่ง องคตถือสารเป็นไม้เก่าเนาะ นี่นะคะ สีเขาก็จะเริ่มกัดมาเหมือนกัน นี่นะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นชายชนนะคะ ป้ายสวยๆเลย นี่ อันนี้ก็เกือบฮาร์ฟ นี่นะคะ ทรงเตี้ย เซตที่หนึ่งนะคะ เซตต่อไป เซตที่สองนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นพลอยอัคนีนะคะ เป็นไม้ด่าง เป็นไม้ของที่สวนเองนะคะ เป็นไม้สิทธิ์ของที่สวนเนาะ อันนี้ใบใหม่ล่าสุด หัวก็น่าจะเริ่มลงแล้วนะคะ แล้วก็เอาไปเปลี่ยนดินเนาะ up size ได้เลยนะคะ เพราะว่าปูไม่ได้เปลี่ยนมันเลยหนักนิดนึง พลอยอัคนีนะคะ กระถางที่หนึ่ง เซตที่สองนี้เป็นเซตหน้าเข้มเนาะ กระถางที่สองจะเป็นวันเสาร์นะคะ เป็นฟอร์มสองต้นในกระถาง นี่นะคะ กระถางที่สามจะเป็นตุลาการนะคะ นี่หน้าเข้มๆสวยๆเลยนี่นะคะ ตุลาการนะคะ กระถางที่สี่จะเป็นราชาวดีแผงนะคะ ราชาวดีแผง มีแต่ตัวแผงเลย ก็ด่างเหมือนกันนะคะ แต่จะหน้าเข้มมาก เซตที่สองนะคะ เซตต่อไป เซตที่สามนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นเมืองกอเกต จะเป็นตัวเจนหนึ่ง เป็นฟอร์มสามใบ อันนี้ด่างฮาร์ฟเลยนะคะ เมืองกอเกตนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองพัทยานะคะ ใบกลมสีหวานๆ พัทยา กระถางที่สามจะเป็นคุ้มทรัพย์นะคะ ได้แดดก็จะกัดพื้นเป็นสีแดงเลยนะคะ คุ้มทรัพย์ กระถางที่สี่บันดาลทรัพย์นะคะ บันดาลเงินบันดาลทองเป็นไม้หน้าเข้มไม้เก่าอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บนี่นะคะ มีแล้วมีอีกได้นะคะ โตมาสวยแน่นอน เซตที่สามนะคะ เซตต่อไปเซตที่สี่นะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นเจ้าสาว หลอดใหม่โผล่ขึ้นมานิดนึงแต่ดูใบนี้ ป้ายสวยมากนะคะเจ้าสาวนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองพรสวงนะคะบอนกาบนี่ หน้าสวยๆเลยนะคะพรสวงนะคะ กระถางที่สาม เหมือนฝันนะคะเหมือนฝันนี่ตัวนี้ก็ชอบแดดเหมือนกันได้แดดก็จะพื้นออกเป็นชมพูนะคะ เหมือนฝัน กระถางที่สี่ตับเดือนเดือนมีนาคมนะคะใบกลมสีแดงแบบนี้เลย นี่นะคะเซตที่สี่นะคะเซตต่อไปเซตที่ห้านะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นยอดมงกุฎเป็นฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ ด่างเยอะด่างไม่เยอะก็จะสลับกันนะคะนี่แต่ไม่เผือกนะคะมีสองต้นเลย ยอดมงกุฎ กระถางที่สองจะเป็นพรมณีเป็นบอนกาบนี่ใบใหม่สวยเลย นี่นะคะพรมณีนะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามเศรษฐีสุพรรณ ใบใหม่ๆออกมาก็คือหน้ากัดเป็นสีชมพูเลยนะคะไม้ตัวนี้ ต้องดูตอนโตเต็มที่นะคะแต่แค่นี้ก็สวยแล้วเนาะโตเต็มที่ใบจะใหญ่แล้วก็กัดชมพูเข้มสวยมากนี่นะคะ เศรษฐีสุพรรณกระถางที่สาม กระถางที่สี่ตัวนี้จะเป็นหยกราชินีนะคะเป็นไม้ป้ายเหลืองนี่ หลอดใหม่ยังไม่กลางเป็นฟอร์มสามใบนะคะหยก ราชินีเซตที่ห้านะคะ เซตต่อไปเซตที่หกนะคะเป็นเซตกัดสีเลย กระถางที่หนึ่งจะเป็นเศรษฐีริมนาค ได้แดดแล้วสวยมากนะคะกระถางที่หนึ่งนะคะเศรษฐีริมนาคได้แดดก็จะกัดเป็นชมพูออกมา กระถางที่สองจะเป็น อุสามณีนะคะการันตีความสวยเลยนี่นะคะ อุสามณีตัวเต็มที่กัดเป็นสีแดง กระถางที่สามคุ้มทรัพย์อันนี้ก็ป้ายด้วยแล้วก็กัดสีด้วยนะคะเนี่ยถ้าได้แดดดีๆกัดพื้นเป็นสีแดงนะคะ กระถางที่สี่ตัวนี้หลวงปู่หินก็ต้องบอกก่อนว่าไม้ตัวนี้ก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะก็คล้ายๆกับอุสามณีเลยนะคะแต่ตัวเนี้ยกว่าจะกัดหมดนี่คือก็ใช้เวลานานมากเหมือนกันแต่พอกัดแล้วปุ๊บจะสวยมากนะคะสำหรับหลวงปู่หินนะคะเซตที่หกนะคะเซตต่อไปเซตที่เจ็ดกระถางที่หนึ่งจะเป็นโรยล้นฟ้าไทยนะคะพื้นแดงกระดูกขาวนะคะโตเต็มที่สวยนะคะไม้ตัวนี้นี่นะคะโรยล้นฟ้าไทย กระถางที่สองหยกราชินีนี่นะคะ เด็กๆก็จะเป็นหน้านี้นะคะโตขึ้นก็จะเหมือนคล้ายๆต้นตะกี้ก็จะเป็นเนี่ยเป็นป้ายเหลืองๆมานี่นะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามองคตถือสาร สองต้นในกระถางนะคะนี่ องคตถือสารกระถางที่สี่เทพเทวานะคะป้ายสวยๆเลย นี่นะคะ แดดได้แดดแล้วสวยมากเลยกระถางเอ้ยขอโทษค่ะเซตที่ เจ็ดนะคะ เซตต่อไปเซตที่แปดกระถางที่หนึ่งจะเป็นไม้เหลืองพรพุทธะนะคะนี่ สวยๆเลยกระถางที่หนึ่งนะคะพรพุทธะ กระถางที่สองเศรษฐีพันล้านใบใหม่ ฮาร์ปเลยนะคะด่างสวยเลยทุกใบ กระถางที่สามจะเป็นมณีนารา ใบใหม่ด่างนะคะ เป็นไม้ด่างเนาะ มณีนารา กระถางที่สี่ก็จะเป็น ริมขอบฟ้าก็ไม้ด่างนะคะ ไม้ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ทรงสูงหน่อยนึง นี่นะคะ เซตที่แปดนะคะ เซตต่อไปเซตที่เก้ากระถางที่หนึ่งจะเป็นชายชนนะคะ หลอดใหม่แม่กลางแต่ป้ายมาแล้ว นี่ กระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางที่สองหนุ่มเมืองกรุงนะคะ เป็นไม้ด่างก็ด่างขาวด่างเหลือง อันนี้มันไม่ใช่เผือกเนาะ มันออกเป็นเหลืองมานะคะ สามใบหนึ่งหลอดนะคะ กระถางที่สามจะเป็น เพชรบานปทุมนะคะ ป้ายสวยๆเลย ล้นกระถางสี่มาเยอะมาก กระถางที่สามนะคะ กระถางที่สี่วันเสาร์นะคะ หน้าเข้มๆแบบนี้เลย นี่นะคะ วันเสาร์ เซตที่เก้านะคะ เซตต่อไปเซตที่สิบนะคะ เซตสุดท้ายของวันนี้ปูจัดมาแบ่งปันแค่สิบเซตเนาะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นพลอยอัคนีนะคะ นี่ อันนี้ใบใหม่ล่าสุดด่างนะคะ นี่ กระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางที่สองจะเป็นนราทัศน์เป็นไม้กระดูกเหมือนกัน ยิ่งโตกระดูกยิ่งชัดนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามก็เพชรบ้านปทุมนี่นะคะ กระถางที่สี่เป็นเพชรแต้มพลอยนะคะ เป็นไม้กัดสี สีพื้นนี้เลยนะคะ เนี่ย เป็นไม้ทรงไม่สูง เพชรแต้มพลอยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ปูก็ มีชุดเซตนะคะ มาแบ่งปันทั้งหมดเลยนะคะ สิบเซต ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เพจ และช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ